ขออีกหนึ่งคำถามแบบเด็ดเลยนะคะ ก็คือว่าหนูเคยฟังหลวงตาบอกว่าสายใยจักรพรรดิเนี่ยจะมาอุดหนุนกันได้ หมายถึงแบบการซื้อการขายอย่างเงี้ยค่ะ
จักรพรรดิไม่ใช่ของใครนะ
ค่ะ
ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า
ค่ะ
ไม่มีใคร องค์นี้ถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นกำลังจักรพรรดิมันเพิ่มขึ้นทุกวินาทีในโลกเนี่ย
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับ เอาอย่างหลวงตาเนี่ย ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าในอนาคตก็ตรัสรู้แล้วก็รวมบารมีก็จบแล้วไง
ค่ะ ทีนี้หนูเนี่ยต้องการที่จะไปขายประกันให้กับลูกค้าคนนี้ค่ะ และลูกค้าคนนี้หนูรู้ว่าเขาสวดมหาจักรพรรดิ หนูจะสวดยังไงดีให้เขากับหนูแบบตรงกันอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
ต้องอาศัยหลวงปู่
ค่ะ สวดสักวันละกี่จบดีคะหลวงตา
นึกถึงหลวงปู่อย่างเดียวเลย
ถึงอยู่ถึงหน้าเขานึกถึงหลวงปู่อย่างเดียวเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกหลวงปู่น้อมน้อมเขาไป
ค่ะ สาธุหนูขอสองล้านนะคะหลวงตา <laughs> สาธุ ใส่ประคำไปด้วย
น้อยไป น้อยไปหรือเปล่า
ได้ค่ะ ใส่ประคำไปด้วยสาธุค่ะ